唯有心事毕生所之不变。
กลัวแล้วเหรอ
ก็กลัวดิ
ใช่สินะ ใครก็กลัวตาย
ใช่
เด็กน้อยที่ถูกเจ้าใช้ทวนยกขึ้นมาก็กลัว ชาวบ้านที่ถูกเจ้าสั่งสังหารก็กลัว เจ้าว่า ใต้เท้าเจ้าที่โดนเจ้ารัดคอตายทั้งเป็นในคุก เขากลัวไหม
สุยชีอันข้าสำนึกผิดแล้วไว้ชีวิตข้าด้วยสำนึกผิดตอนนี้ก็ยังไม่สายใช่ไหมสุยชีอัน
ผู้บัญชาการชูโจว ผู้กัวกงเชียยงซิว กับอ๋องหวยสมคบคิดกับลัทธิเทพพ่อมด ฆ่าล้างบางเมืองชูโจว หลังจากเกิดเรื่องร่วมวางแผนกับฮ่องเต้หยวนจิงใส่ร้ายเจ้งซิงหวยผู้ว่าการชูโจว และรัดคอเขาตายอยู่ในคุก ติดหนี้ชีวิตมากมาย ไม่อาจอภัยให้ได้ วันนี้ ตัดสินโทษตาย ประหารทันที
สมน้ำหน้า
ดี คนตายแล้ว
สุยชีอันอินหลัว
ท่านไว้ ข้าสุยชีอัน ไม่เป็นขุนนางอีกแล้ว
สุยชีอันอินหลัว